<laughs> ก็รู้กันอยู่แล้วเนาะว่าคิมพูดไม่ค่อยเก่ง แต่รักหมดใจ ค่ะก็ เดี๋ยว เราจะมาทานข้าวกันแล้วกันเนาะแล้วก็จะมาร่วมเล่นเกมกันอีกมากมายเลยเนาะกิจกรรมวันนี้ก็ยังไม่จบนี่คือแค่เปิดงานเฉยๆเดี๋ยวคิมจะขึ้นมาคุยอีกทีนึงเดี๋ยวขอไปคิดคำพูดก่อน <laughs> อะ เดี๋ยวค่อยไอ้นี่ดีกว่าพี่อาสา
แต่ว่าเรื่องกินหนูถนัดเลยใช่ไหมหนูพูดได้โดยไม่ต้องมีสคริปต์ว่าต่อไปเราจะกินกันแล้วเพราะว่าหนูหิวหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ค่ะก็เมื่อกี้ถามแฟนคลับหลายๆคนเขาก็บอกว่าเขาหิว
แฟนคลับหิวหรือน้องคิมหิวคะช่วยตอบหน่อย
ฮะ ใช่หรือเปล่างั้นเราไม่ต้องกินข้าวกันไหมคะ แฟนคลับของคิมก็ต้องรักการกินใช่ไหมดูดิ สมบูรณ์กันหมดทุกคน
คิมเบอร์รี่คะ